ห้าร้อยเร็วตีลังกาโอนห้าร้อย
นางเสือดาว
นางเสือดาว
ต้องแก้ข่าวก่อนว่านางเสือดาว วันนี้กับเมื่อวานคนละชุดกันนะคะ
นางเสือดาว
เดี๋ยวเป็นตำนานอีกอะ
เอาใหม่เอาใหม่เลยเหรอเราต้องมีเสียงร้องที่หลังด้วย
อ่าจะใครจะแคปก็รีบแคปนะคะ
เอาอะไร
นางเสือดาว
ไม่ไหวอ่ะ
เธอเธอต้องค้าให้แฟนคลับแคปเปล่างั้นแฟนคลับจะแกล้งเรานะเราจะเป็นหน้าแบบ
ก็เก่งไปเลยถ้ามีเพสพอ
ขี่หลังเมย์โอนสามร้อยพี่เมย์หอมแก้มซินดี้โอนห้าร้อยพี่เมย์มาหอมแก้ม
ไม่จริงค่ะพวกกระเทยมันชอบแก้ไม่งั้นได้เป็นล้านแล้วตั้งแต่ไลฟ์มา
มาหอมแก้มกูเร็ว
ไม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ๆพี่เมย์
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้
ลอยมาก
หนูรักหนูรักเฟกเตอร์
นี่เราต้องอ่านเม้นฝั่งไหนคะ
ดูรักแฟกเตอร์ชอบอ่ะ อยากกินเค้กโชว์เค้กอร่อยมากเลยอ่ะ
นางนี่นี่เค้กอยู่นี่นางนี่
มันน่ารักไม่อยากแกะอ่ะ
นี่แก่แล้วกินนี่ไหม
นี่มันอะไรอ่ะบลูเบอร์รี่หรอ
อุ้ยเอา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 กินโชว์
มันคือ
เฮ้ยแล้วไอ้ที่มันเป็นกรอบหายไปไหนอะ
ตะกะเหมือนกันนะ
ไม่กรอบมันหาย
กรอบเหรอนี่เลย
อันนี้อันกินเล่นพริกทอด
พวกเธอแท้กรอบเหรอ
ทอดพริกทอด
<laughs> กินกินให้ดูโอนห้าร้อยกินให้ดูโอนเร็วๆกินกินก่อนโอนห้าร้อย
นี่นี่นี่ ไม่เอา ซินดี้มึงโอนให้ใช่ไหม
เออโอนให้ห้าร้อย
อ่ะมึงเปิดเลขที่บัญชีก่อนมา
เออ
กินให้ดูก่อนห้าร้อย
ไม่เอากินอันนี้
ทุกคนซินดี้กินขนมถ้วยไปห้าถ้วยแล้วพรุ่งนี้คือมี exclusive ชุดว่ายน้ำ
เออยังไม่ได้กินขนมถ้วยเลย ถ้วย